สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่หลายคนคุ้นเคยกันดี แต่บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจรากของมันจริง ๆ นั่นก็คือเรื่องความขัดแย้งตรงชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่เหมือนเป็นหนังฉายซ้ำเลยนะคะ คือพอมีเรื่องทีก็ร้อนแรงมาก แต่แป๊บเดียวก็เงียบไปแล้วก็วนกลับมาใหม่ ไม่จบจริง ๆ สักที วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กันผ่านบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสันติภาพไม่เกิด ชาตินิยมและผลประโยชน์การเมือง ซึ่งตั้งคำถามได้ตรงประเด็นมากว่าทำไมสันติภาพถึงไม่เกิด เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีเกมอะไรซ่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะเกมการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นที่บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นเนี่ยคมคายมาก คือเขามองว่าสนามรบที่แท้จริงของความขัดแย้งนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ชายแดนด้วยซ้ำแต่อยู่ที่เมืองหลวงของทั้งสองประเทศต่างหากครับ มันเป็นเรื่องของการเมืองภายใน
โห น่าสนใจมากค่ะ กลายเป็นว่าเรื่องที่ชายแดนจริง ๆ ถูกสั่งการมาจากกรุงเทพกับพนมเปญ งั้นเราเริ่มจากฝั่งไทยก่อนเลยค่ะ ในบทวิเคราะห์เขาเจาะลึกลงไปในเกมนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้ามองผ่านมุมของบทความนี้นะครับ มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จทางการเมืองเลย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลเริ่มมีปัญหาภายใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ หรือคะแนนนิยมตกต่ำ การสร้างศัตรูร่วมภายนอกขึ้นมาเนี่ย มักจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการรวมใจคนในชาติ
แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และที่สำคัญคือเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาที่รัฐบาลกำลังเจออยู่
ฟังดูแล้วอาจจะมองในแง่ร้ายไปนิดหนึ่งไหมคะ ว่านักการเมืองจะยอมเอาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มาเสี่ยงเพื่อคะแนนเสียงจริง ๆ บทวิเคราะห์มีตัวอย่างที่ชัดเจนมาสนับสนุนไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือบทวิเคราะห์ไม่ได้บอกว่านี่เป็นเหตุผลเดียว แต่ชี้ให้เห็นถึงแรงจูงใจที่มันทรงพลังมาก โดยเฉพาะช่วงที่ใกล้จะเลือกตั้ง การแสดงท่าทีที่แบบแข็งกร้าวในประเด็นเรื่องดินแดน อธิปไตย มันคือการกดปุ่มความรู้สึกรักชาติของคนโดยตรงเลย
อ๋อ
ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากในการดึงคะแนนเสียง แล้วก็สร้างภาพผู้นำที่เข้มแข็ง เพื่อไปสกัดคู่แข่งที่กำลังมาแรง
เข้าใจเลยค่ะ พอเป็นเรื่องอธิปไตยนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนไทยจริง ๆ ก็คือเปลี่ยนความขัดแย้งภายนอกให้กลายเป็นแต้มต่อทางการเมืองข้างในนั่นเอง แล้วถ้ากรุงเทพเล่นเกมแบบนี้ทางฝั่งพนมเปญล่ะคะ เขาเดินเกมเดียวกันนี้ด้วยเหตุผลคล้าย ๆ กันหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นภาพสะท้อนกันเลยครับสำหรับฝั่งกัมพูชาเนี่ยผู้เขียนบทวิเคราะห์ระบุเลยว่า นี่เป็นกลยุทธ์ที่รัฐบาลเขาใช้มาอย่างยาวนานมาก
ยาวนานเลยเหรอคะ
ครับ และก็เชี่ยวชาญมากด้วย ทุกครั้งที่ใกล้เลือกตั้ง หรือต้องการจะเสริมความชอบธรรมทางการเมือง ปัญหาชายแดนกับไทยจะถูกหยิบขึ้นมาปลุกกระแสชาตินิยมตลอด
อือฮึ
เพื่อให้คนหันมาสนับสนุนรัฐบาลในฐานะผู้พิทักษ์ชาติ และมันก็ได้ผลในการกลบปัญหาภายในอื่น ๆ ที่อาจจะกำลังสั่นคลอนรัฐบาลอยู่เหมือนกัน
เหมือนกับว่าทั้งสองฝั่งกำลังตะโกนใส่กันเสียงดังเพื่อให้คนในบ้านตัวเองฟัง แต่จริง ๆ ไม่ได้สนใจเลยว่าอีกฝ่ายพูดอะไร
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ครับ เพราะเป้าหมายหลักที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็น คือการสื่อสารกับคนในชาติของตัวเองเป็นสำคัญ
เอานะค่ะ พอเราเห็นภาพเกมการเมืองภายในแล้ว มันมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย บทวิเคราะห์ชี้ว่ากัมพูชารู้ตัวดีว่าถ้าต้องสู้กันด้วยทหารจริง ๆ เนี่ย คงจะเสียเปรียบไทยมาก เขาเลยเปลี่ยนไปเล่นเกมบนเวทีโลกแทน ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ เขาทำยังไงคะ
ถูกต้องครับ นี่คือความฉลาดในการประเมินสถานการณ์ของกัมพูชาเลย คือเมื่อรู้ว่าสู้ในสนามรบจริงไม่ได้ ก็ต้องย้ายไปสู้ในสนามการทูต
เปลี่ยนสนามไปเลย
ใช่ครับ สนามการเมืองระหว่างประเทศ กลยุทธ์หลักที่บทวิเคราะห์พูดถึงก็คือการพยายามดึงมหาอำนาจ หรือองค์กรระหว่างประเทศเข้ามา
อ๋อ ดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยว
ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนหรือ UN โดยหวังว่าการเข้ามาของบุคคลที่ 3 จะช่วยคานอำนาจของไทย แล้วก็อาจจะเสนอผลประโยชน์บางอย่าง เพื่อจูงใจให้มหาอำนาจเหล่านั้นหันมาเข้าข้างตัวเอง
แต่แผนแบบนี้มันไม่เสี่ยงไปหรอคะ การดึงมหาอำนาจเข้ามาในเกมของตัวเองเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วตัวเองก็ควบคุมไม่ได้หรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่แหลมคมมากครับ แล้วบทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นความซับซ้อนตรงนี้ไว้ ชัดเจนเลยว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าเหล่ามหาอำนาจเอง เขาก็ไม่ได้ใส่ซื่อ เขามีเกมใหญ่ แล้วก็ผลประโยชน์มหาศาลของตัวเองที่ต้องรักษา
โดยเฉพาะในภูมิภาคนี้
ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาที่เป็นพันธมิตรเก่าแก่ของไทย มีสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกัน มีการซ้อมรบคอบราโกทุกปี ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ในขณะเดียวกันจีนก็มีผลประโยชน์มหาศาลในกัมพูชา
ทั้งเรื่องการลงทุน
ครับ ทั้งการลงทุนภายใต้นโยบายหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง แล้วก็อิทธิพลทางการเมืองพอเป็นแบบนี้เมื่อมหาอำนาจถูกดึงเข้ามา เรื่องมาเลยไม่ได้มีแค่ไทยกับกัมพูชาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่ามากในอินโดแปซิฟิก
หมายความว่าพอเอาไปเทียบกับภาพใหญ่ของการคานอำนาจระหว่างสหรัฐกับจีนแล้ว ความขัดแย้งเล็ก ๆ ที่ชายแดนของเราก็กลายเป็นแค่เรื่องประกอบฉากในสายตาพวกเขาไปเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์ใช้คำชัดเจนมากว่า ความขัดแย้งนี้แทบไม่เป็นข่าวในเวทีโลกเลย
โห
ขณะนั้นเลย
ครับ หรือถ้าเป็นก็เป็นแค่ข่าวเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครให้ความสนใจมากนัก เพราะสำหรับมหาอำนาจแล้วเนี่ย การรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับทั้งภูมิภาค ทั้งการค้าความมั่นคง มันสำคัญกว่าการเลือกข้างในความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้มาก ดังนั้นความหวังของกัมพูชาที่จะให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงอย่างจริงจัง ก็เลยเป็นไปได้ยากมากครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเวลาเห็นข่าวความขัดแย้งครั้งต่อไป อาจจะต้องหยุดคิดนิดนึงแล้วนะคะว่า เบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับทั้งเกมการเมืองภายในทั้งเกมบนเวทีโลก ดูเหมือนว่าตัวแปรสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ตลอดก็คือคำว่า ชาตินิยมนี่แหละครับ
ใช่ครับ มันคือเชื้อเพลิงหลักของเรื่องนี้เลย
แต่บทวิเคราะห์ก็ไม่ได้บอกให้เราทิ้งความรักชาตินะคะ ดิฉันว่าตรงนี้น่าสนใจ พอพูดถึงชาตินิยมที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือแบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า มันต่างจากความรักชาติทั่วไปยังไงคะ ประเด็นนี้สำคัญมากครับ แล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย บทวิเคราะห์อธิบายความแตกต่างได้น่าสนใจว่า ความรักชาติหรือ patriotism เนี่ย คือความรู้สึกภาคภูมิใจในชาติ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็ความต้องการที่จะเห็นประเทศพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
เป็นความรู้สึกในเชิงบวก
ใช่ครับ เป็นเชิงบวก แต่ชาตินิยมหรือ nationalism ในทางการเมืองที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือเนี่ย มักจะมีการสร้างความเป็นอื่น หรือศัตรูขึ้นมา เพื่อนิยามว่าพวกเราเป็นใคร โดยเปรียบเทียบกับพวกเขาที่แตกต่างหรือเป็นภัยคุกคาม
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ ความรักชาติคือการสร้างจากข้างใน แต่ชาตินิยมที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ คือการสร้างโดยอ้างอิงศัตรูจากข้างนอก
ถูกต้องครับ ชาตินิยมแบบนี้ต้องการศัตรูเพื่อหล่อเลี้ยงตัวเอง
ซึ่งในบทวิเคราะห์ก็มีการยกตัวอย่างจากประเทศอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแค่บ้านเรา บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่า แนวคิดชาตินิยมที่เน้นผลประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่เนี่ยมีอยู่ทั่วโลกเลย อย่างในสหรัฐสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ใช้นโยบาย America First ชัดเจนมาก
ค่ะ
หรือผู้นำญี่ปุ่นอย่างคุณซานาเอะ ทาคาอิจิ ก็ยึดหลัก Japan First ซึ่งก็คือการประกาศว่าผลประโยชน์ของชาติตัวเองต้องมากกว่าสิ่งอื่น
ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับอีกวลีหนึ่งในบทวิเคราะห์ ที่ว่า สันติภาพได้มาด้วยแสนยานุภาพ หรือ peace through strength ตอนแรกที่ได้ยินก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันฟังดูเหมือนการหาเรื่องหรือเปล่าคะ เหมือนข่มขู่กัน
เป็นมุมมองที่เข้าใจได้ครับ แต่ในบทวิเคราะห์จะอธิบายในเชิงหลักการของสัจจนิยม หรือ realism ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คือหลักคิดนี้มองว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงามและไว้ใจกันได้เสมอไป
อือฮึ
ดังนั้นการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนที่สุดคือการมีกองทัพ และอำนาจต่อรองที่เข้มแข็ง จนไม่มีใครกล้าที่จะมาท้าทาย
อ๋อ เพราะการอ่อนแอก็เหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้คนมารุกราน
ใช่เลยครับ มันคือการป้องกันความขัดแย้งด้วยการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะตอบโต้ ดังนั้นการจะเข้าใจสถานการณ์ไทยกัมพูชาได้ เราก็ต้องมองผ่านเลนส์สัจนิยมนี้ด้วย ควบคู่ไปกับการเมืองภายในที่คุยกันไปตอนแรก
สรุปแล้วเพื่อที่จะเข้าใจความขัดแย้งนี้ให้ถ่องแท้ เราจะมองแค่แผนที่หรือเส้นเขตแดนไม่ได้แล้ว แต่ต้องมองไปถึงปฏิทินเลือกตั้งในกรุงเทพและพนมเปญ มองไปถึงแผนการลงทุนของจีน ตารางซ้อมรบของสหรัฐด้วย ทั้งหมดนี่มันเกี่ยวโยงกันหมดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือภาพที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก และบทวิเคราะห์นี้ก็ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมาก โดยตั้งคำถามกลับมายังประชาชนของทั้งสองประเทศเองเลยว่า ในเกมการเมืองที่ใช้ความรักชาติเป็นเดิมพันเนี่ย นอกจากการรักษาอธิปไตย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญแล้ว สิ่งที่คนธรรมดาในชาติได้หรือเสียไปจริง ๆ จากการสนับสนุนเกมเหล่านี้คืออะไรกันแน่
เป็นคำถามที่ต้องกลับมาคิดกันจริง ๆ
มันคือความกินดีอยู่ดีขึ้นจริงหรือ หรือเป็นแค่ความรู้สึกสะใจชั่วครั้งชั่วคราว ที่ต้องแลกมาด้วยความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับเพื่อนบ้าน
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าขบคิดต่อยอดจากบทวิเคราะห์นี้ค่ะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่ารัฐบาลทั้งสองฝั่งต่างใช้ชาตินิยมเป็นเครื่องมือทางการเมือง มันก็เกิดคำถามที่ใหญ่กว่านั้นตามมาว่า ในฐานะพลเมืองของประเทศ เราจะขีดเส้นแบ่งตรงไหนกันแน่ ระหว่างความรักชาติ ซึ่งเป็นพลังในทางสร้างสรรค์ ที่ทำให้เราอยากพัฒนาประเทศให้ดีขึ้น กับการยอมปล่อยให้ความรักชาตินั้นถูกแปลเปลี่ยนเป็นลัทธิชาตินิยม ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความเกลียดชังกับเพื่อนบ้าน เพียงเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของคนบางกลุ่ม จุดไหนกันแน่ที่เราควรจะสนับสนุน และจุดไหนที่เราควรจะตั้งคำถามคะ